ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ เส้นทางสุดท้ายของพายุดีเปรสชัน ศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู ซึ่งนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุดีเปรสชัน ที ดี ศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู ซึ่งในขณะนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในด้านของการคาดการณ์ฝนในวันนี้ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ถูกในด้านของพายุดีเปรสชันที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงที่จะกระชากในด้านของลมหนาวลงมานะครับ สู่บริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้ ซึ่งนะครับ ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ มวลอากาศเย็นประทะกับหย่อมความอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จากอากาศร้อน อากาศร้อนจัด อากาศร้อนสะสม จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อน จากการแบ่งเซลล์ของความชื้น เข้ามาสู่บริเวณภาคอีสานทางตอนล่างในบางพื้นที่ รวมถึงบริเวณภาคตะวันออก จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า ส่วนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน บริเวณอีสานทางตอนบน จะเน้นมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ และอากาศจะเย็นลง ส่วนฝนอาจจะมีได้ในบางพื้นที่ของบริเวณอีสานทางตอนล่าง ส่วนมากจะเน้นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนฝนตกหนักอาจจะมีได้บางพื้นที่นะครับ แต่ไม่เน้น รวมถึงบริเวณภาคตะวันออก ส่วนฝนตกหนักจะเน้นบริเวณภาคใต้นะครับ ในวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายน ไล่ยาวไปเลยนะครับ จนถึงในวันที่ เก้า เมษายน โดยจะมีหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคใต้ โดยจะเริ่มจากภาคใต้ฝั่งตะวันออกก่อนนะครับ อีกครั้งคือในช่วงวันที่ เจ็ด เมษายน ซึ่งนะครับ ในระยะเวลาดังกล่าว ตั้งแต่ในวันที่ หนึ่ง เมษายน จนถึงในวันที่ เก้า เมษายน ก็ยังจะมีฝนฟ้าคะนอง และยังจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของบริเวณภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สี่ถึงเก้า เมษายน จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณประเทศไทยทางตอนบน โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อุณหภูมิจะลดลง และฝนจะลดลงเช่นกันนะครับ ในวันที่ สี่ถึงเก้า เมษายน ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคตะวันออก ขอให้ระวังพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเข้ามานะครับ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน จากนั้นในช่วงวันที่สี่จนถึงในช่วงวันที่เก้าเมษายนฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงนะครับแต่ก็ยังจะพอมีตกได้ในบางพื้นที่แต่เป็นส่วนน้อยจะมีอากาศเย็นลงหลังจากที่มีฝนตกฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับส่วนพื้นที่ภาคใต้ สามสิบเอ็ด มีนาคมจนถึง เก้า เมษายนขอให้ระวังในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่องและการติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ